สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มี 5 รสชาติ น้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน น้ำพริกคางกุ้ง และน้ำพริกเห็ดต้มยำ สนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
พาเที่ยว เลี้ยวไปหลอน <laughs> เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะในเรื่องธีมชุดไทยนะครับต้องบอกว่าเกิดมาเมื่อไม่นานนะฮะ5 ปีนะก่อนที่เราจะมีเทศกาลโควิดเข้ามานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นปีสุดท้ายของการที่ทำงานนะของพี่ท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าพี่ฝนนะครับ พี่ฝนเองเนี่ยทำอยู่ในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำงานอยู่ ในกทมในเมืองนี่แหละฮะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการส่งออก ต่างประเทศนะครับ ในบริษัทของพี่ฝนเนี่ยจะมีพนักงานสักประมาณสัก50คนที่ทำกันอยู่นะครับแต่ละแผนกแต่ละแผนกก็ทำแต่ละแผนกนะครับฝ่ายผลิตก็อยู่ อีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเขาเป็นฝ่ายบัญชีฝ่ายอะไรแบบนี้เขาอยู่ในเมืองนะครับสัก20คนที่สนิทสนิทกันส่วนอีก30คนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่อยู่ชานเมือง เปิดเป็นบริษัท โรงงานเล็กๆเพื่อจะทำของเนี่ยส่งออกต่างประเทศนะครับเป็นของพวกคล้ายๆเหมือนกิฟต์ช็อปอะไรต่างๆนะฮะที่ส่งในต่างประเทศนะครับ ตัวเขาเองก็ทำบริษัทเนี่ยมานานแล้ว แล้วก็มาถึงปีนั้นที่ ก่อนที่จะมีโควิดเข้ามาในประเทศไทยนะครับซึ่ง ทุกปีทุกปีเนี่ยจะมีการจัดเลี้ยงนะครับ ก่อนที่จะถึงปีใหม่นะครับก็จะมีการจัดเลี้ยงกันนะเลี้ยงปีใหม่เลี้ยง พนักงานบริษัทเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็จะแต่ละปีแต่ละปีเขาก็จะจัดในแต่ละที่นะครับไปที่เชียงใหม่ก็มีภูเก็ตก็เคยมีนะครับแล้วก็หัวหินหาดชะอำอะไรทะเลเนี่ยไปมาทุกที่เลยนะครับทุกปีนะครับ พี่ฝนเนี่ยก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีแฟน แฟนก็ชื่อพี่ชายพี่ชายเองเนี่ยอยู่ในฝ่ายผลิตนะครับก็คบกันมา สักพักแหละอยู่ด้วยกันแล้วนะครับแต่ว่าเวลาทำงานเนี่ยก็จะไปทำงานคนละที่แต่ว่าใช้ในนามบริษัทเดียวกันนะครับ จนมาถึงวันหนึ่งที่เขาจัดเลี้ยงนะครับตรงกับวันที่25นะครับวันคริสต์มาสนะครับ ก็วางแผนกันในการจัดตรีมในการที่จะ ไปจัดเลี้ยงกัน ตกลงแล้วได้สถานที่แห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายก นะครับ ก็เตรียม สิ่งต่างๆนะครับที่จะเดินทางกันไปมีการจับของขวัญจับรางวัลนะครับ แล้วก็มีฝ่ายที่เขาเป็นรองประธานบริษัทเนี่ย เขาก็บอกว่าเวลาเราจัดธีม เทศกาลคริสต์มาสเนี่ยเราจะแต่งตัวเป็นคริสต์มาสคริสต์มาสตลอดเวลานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันนะครับในปีนี้เพราะว่าอยากให้เป็นความเป็นไทยสถานที่ตรงนี้ที่เราจะไปพักกันเนี่ย มันก็มีความเป็นไทยอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับเป็นรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่รับเกี่ยวกับการจัดงานอีเวนต์ต่างๆแล้วก็เขาก็จะมีการทำเป็นธีมชุดไทยต่างๆมีด้วยนะครับ ซึ่งก็เลยมีความเห็นกันว่าควรจะต้องจัดเป็นธีมชุดไทยนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้พี่ฝนเองเนี่ยไม่เคยเดินทางไปแล้วตัวเองก็เป็นคนจัดงานด้วยหมายถึงว่าเป็นคนประสานงานเป็นคนสั่งงานเฮ้ยตรงนั้นไปดู location นะทำตรงนี้อาหารต้องใช้อะไรนะครับ เขาก็ให้ฝ่ายหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับการจัดงานนะครับแต่ว่าตัวของพี่ฝนเองก็ต้องจัดในอีกแบบหนึ่งให้จ้าง organize อะไรต่างๆเนี่ยมาจัดงานต่างๆนะครับแต่ตัวพี่ฝนเองก็เป็นคนประสานงานต่างๆเกี่ยวกับที่พักเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะครับ จนเดินทางไปณที่รีสอร์ทแห่งนี้นะครับ คนที่ไปร่วมงานเนี่ยประมาณสัก60ท่านนะครับในการที่จัดเลี้ยงจัดอะไรกันก็เหมือนทั่วไปแหละฮะ แต่งตัวย้อนยุค นะครับ ใครที่แต่งตัวได้ ดีสุดน่ากลัวสุดหรือมีความหลอนมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือมีความสวย นะครับจะได้รับรางวัลจากท่านประธานนะครับ ก็จะมีประกวด2แบบนะครับประกวดเกี่ยวกับแต่งตัวสวย นะครับเป็นชุดไทยสวยๆ กับแต่งตัวหลอนๆซึ่งจริงๆมันน่าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนที่จะแต่งตัวแบบนี้แต่ว่าเขาก็อยากให้มันมีความสนุกฮะ มันเหมือนมันสวยกันหมดเลย อยากให้มันมีแบบว่า มีแนวผีๆเข้ามาปะปนบ้างนะครับ ตัวพี่ฝนเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งตัวอะไรมากมายอยู่แล้ว ก็แต่งเป็นชุดไทยสวยๆธรรมดาเพื่อจะไปประกวดกับเขาอะ นะครับแล้วห้องพักตัวเองก็จัดหาเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับพอตกตอนเย็นตอนอะไรเนี่ยก็มานะครับก็แต่งตัวกันมาต่างคนก็แต่งตัวกันมาเตรียมกันมาเต็มเลยแหละ ก็มีการประกวดกัน แต่งชุดไทย บางคนก็ความสามารถพิเศษอะไรลำบ้าง บางคนก็ร้องเพลงสนุกสนานท่านประธานก็แจกรางวัล จัดงานกันไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะฮะบางคนมาถึงตรีมของการแต่งตัวหลอนๆนะบางคนก็เป็นผีย่านาคนะฮะบางคนก็ เป็นผีกุมารทองซึ่งก็ ตัวใหญ่ๆนะซึ่งก็เป็นคนรุ่นใหญ่และ30อัพขึ้นทั้งนั้นนะฮะก็แต่งน่ารักดีอะไรเงี้ย ก็ประกวดกันไปจนประมาณสักเวลาประมาณ5 ทุ่ม งานนี้จะเริ่มเลิกประมาณสักเที่ยงคืนเขาก็จะเตรียมปิดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ เข้าพักผ่อนกันนะครับ หลังจากนั้นมาพี่ฝนก็รู้สึกว่ามันเพลียมันเหนื่อยมากแล้ว ก็ตัดสินใจเดินกลับมา ไอ้ช่วงกลางวันเวลาเดินเนี่ยไม่ได้สังเกตอะไรเนื่องจากตัวเองรีบ นะครับรีบจะไปแต่งตัวรีบจะไปแต่งหน้าไปอะไรเงี้ย แต่เวลาที่เราเดินกลับมาคนเดียวโดยที่พี่ชายซึ่งเป็นแฟนเนี่ยนอนห้องเดียวกันนะครับก็ติดลมอยู่พี่ชายบอกฝนกลับไปก่อน เดี๋ยวขึ้นตามไปอะไรเงี้ยตามภาษาหนุ่มๆแล้ว พี่ฝนก็เดินกลับมา พอเดินกลับมาเนี่ย สิ่งที่พี่ฝนเห็นก็คือ มีเด็กสองคน นะครับ จำได้ติดตาเลย เด็กหัวจุกสองคนกำลังเล่นกันอยู่ กำลังโดดไปโดดมาโดดไปโดดมาอีกคนเนี่ย นุ่งสโลง นะครับ สีแดงอีกคนสีน้ำเงินนะครับนุ่งโจงกระเบนขอโทษฮะนุ่งโจงกระเบนนะครับสีแดงกับสีน้ำเงินแล้วก็ถอดเสื้อ พี่ฝนเนี่ยมองแล้วก็บอกเอ้ยเด็กน่ารักอ่ะอีขาวทั้งคู่เลยกำลังเล่นกันนมตั้งเต้าเลยเป็นเด็กผู้ชายทั้งคู่นะกำลังเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินไปพอไปถึงเด็กคนนี้ <coughs> ก็มอง นะเด็กคนนี้ก็หัวเราะชอบใจ และสักพักหนึ่งก็มีเสียง ตะโกนออกมา บริเวณข้างๆตึกนะ ว่า อย่าไปแกล้งพี่เขานะ เป็นเสียงผู้หญิงฮะ พี่ฝนก็ไม่คิดอะไรมากฮะแต่ต้องบอกก่อนเลยพี่ฝนเป็นคนไม่ดื่มนะครับไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับ หลังจากนั้นเด็กสองคนเนี่ยก็วิ่งเข้าไปในซอกตึกระหว่างที่มันเป็นตึกติดกันแต่มันมีช่องว่างนะระหว่างนั้น ตรงเนี้ยมันเดินไปลานจอดรถได้นะครับ พี่ฝนก็โอ้สงสัยแม่เขาเรียก ก็เดินมา เดินมาปรากฏว่ามาเจอต้นไม้ต้นหนึ่ง ซึ่งมันมีผ้าสีเนี่ยผูก นะครับผูกเป็นต้นไม้ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรแต่น่าจะเป็นต้นก้ามปูหรือต้นอะไรเนี่ยแต่มีผ้าสีผูกแล้วโคนๆเนี่ย ก็มีขวดน้ำแดง มีอะไรไม่รู้วางเต็มพี่ฝนก็ไม่ได้สนใจอะไรเนื่องด้วยตัวเองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเองเป็นคนไม่ได้กลัวผีนะครับเป็นคนไม่กลัวนะครับ แต่ชอบฟังนะครับ หลังจากนั้นมาก็เดินขึ้นมา <coughs> มาเอะใจตรงเลยต้นไม้เนี่ยว่า เฮ้ย เรามางานเนี่ย เราแต่งเป็นธีมชุดไทย แต่มันไม่มีเด็ก นะครับเพราะทุกคนไม่ได้เอาลูกเต้ามาเขาจะมาเฉพาะ ผู้ชายกับผู้หญิงที่เดินทางมาจะไม่มีเด็กมาในงานนี้ แต่มานึกในใจว่าเอ๊ะที่เราคุยด้วยมันเป็นเด็กเนี่ย แล้วใครล่ะ แต่ก็เรื่องด้วยตัวเองเป็นคนที่วิทยาศาสตร์อยู่แล้วเอาเรื่องแบบนี้มาหักล้างน่าจะเป็นพวกพนักงานโรงแรมที่เขามีลูกหรือเปล่าเขาก็แต่งตัวแบบนี้ มาร่วมธีมงานเด็กด้วย ในวันนี้ด้วยอะไรประมาณเนี้ย ก็ไม่คิดมากก็เดินขึ้นไป นะครับ เดินเดินเดินขึ้นไปก็ไปถึงห้องตัวเองก็ไขประตูเข้าไป ก็เหนื่อยอ่ะด้วยความที่ตัวเองเหนื่อยเพลียนะฮะ ก็อาบน้ำนะครับ พี่ชายนี่ต้องพูดถึงนะครับก็นะกำลังนั้น นิสัยของ ตัวของพี่ฝนอย่างหนึ่งที่ทำประจำก็คือ ชอบเปิดรายการวิทยุ นะครับ เปิดรายการวิทยุดู YouTube บ้างดูอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะมีรายการที่เราเปิดในโทรศัพท์ได้นะฮะ ก็จะเป็นรายการที่แบบเหมือนออฟไลน์ไว้อะไรประมาณนี้ที่เขาบันทึกไว้แล้วก็อยากฟังนะครับ เขาก็เปิดเรื่องเล่าชาวบ้าน นะครับของอาจารย์ยอดนี่แหละ นะครับก็เปิดฟังนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เขาก็ชอบฟังนิทานพื้นบ้านอะไรเงี้ยก่อนนอนทุกวัน เขาก็จะเปิดไว้นะครับเปิดไว้แล้วเขาก็เข้าอาบน้ำ อาจารย์ยอดก็ ท่านก็เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปนะครับเขาก็จะบันทึกไว้เป็น list เลย นะครับ อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็ นะโดยตัวเองเพลียนะครับแล้วนิสัยของพี่ฝนเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าต้องมืดเท่านั้นถึงจะหลับนะครับแต่เนื่องด้วยตัวเองอ่ะ คิดว่าแฟนยังไม่มาก็เปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้ดวงหนึ่ง ก็นอน นะครับ ต้องบอกว่าเตียงที่นอนเนี่ยฮะตัวพี่ฝนเองอ่ะนอนด้านในนะครับ แล้วมันก็จะมีโต๊ะที่วางโคมไฟอ่ะนะครับเอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ไว้ทำโน่นทำนี่นะครับ ตัวเองก็เอาโทรศัพท์เนี่ยวางไว้ นะครับวางไว้ แล้วก็เปิดอาจารย์ยอดฟัง อาจารย์ยอดเล่าเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ย ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับผีนี่แหละนะครับอาจารย์ยอดท่านก็เล่าไป พี่ฝนก็เคลิ้มจะหลับนะครับ ตัวเองเนี่ยพลิกตัวมาทาง ที่แฟนจะนอนนะครับนอนตะแคง โทรศัพท์ก็อยู่ด้านหลังนะครับ หันหน้าออกมานอกเตียงนะครับ นอนตะแคงไป เคลิ้มจะหลับ มีความรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างมันอยู่ทางหน้าเรา นะครับ เหมือน จะอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันเหมือนแบบว่าในความที่เราหลับด้วยแสงที่มันมาจากห้องน้ำเนี่ย แล้วมันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันมากระทบกับแสงแล้วมันก็ขยับไปขยับมานะครับ พี่ฝนตัดสินใจลืมตา สิ่งที่พี่ฝนเห็นก็คือ เป็นผู้หญิงนุ่งชุดไทย นะครับสบายเฉียง นอนตะแคงลืมตา มองหน้าพี่ฝนอยู่ แล้วก็ไม่อยู่ในอาการยิ้มหรืออะไรทั้งสิ้นมองเฉยๆพี่ฝนก็รู้สึกตกใจพังงะตัวแล้ว ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นพี่ฝนบอกว่า ครั้งนี้แหละรู้เลยว่าผีอำเป็นยังไง เขาขยับตัวไม่ได้ นิ่งอยู่อย่างนั้น นะฮะ ผู้หญิงคนนี้ มองตาไม่กระพริบอยู่ในท่าตะแคง สักพักสิ่งที่มันพีคไปกว่านั้นก็คือ มีเด็ก คนหนึ่งฮะ ค่อยๆยื่นหน้าออกมาจากผู้หญิงคนนี้ แล้วก็มองไปที่พี่ฝน แล้วก็หัวเราะ <laughs> นะเท่านั้นไม่พอ ข้างหลังพี่ฝน มีเด็ก ยื่นหน้ามาบริเวณแก้มพี่ฝนแล้วก็พูดว่า น้า ขอขนมกินหน่อย พี่ฝนหลับตาปี แบบคืออาการฉี่จะลาดอ่ะ แล้วก็นึกในใจว่านี่เหรอวะผี กูเจอผีแล้วนะฮะในความรู้สึกนั้นนะ หลับตาแล้วก็เสียงนั้นก็หัวเราะเอี้ยเอี้ยเอี้ยเล่นกันอย่างเงี้ย นะฮะเล่นกันเอี้ยเอี้ยเอี้ยสักพักหนึ่งผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้านะครับ ไม่ได้พูดอะไร แล้วเหมือนเขาลุกไปจากเตียง นะครับ แล้วเหมือนเด็กสองคนเนี่ย เหมือนวิ่งไปเกาะแม่ในความรู้สึกเขาอย่างนั้นนะแต่เขาไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ในความรู้สึกนั้นนะเหมือนสองคนเนี่ยที่อยู่เนี่ย วิ่งไปเกาะแม่นะครับ ตัวเขาเองตัดสินใจลืมตามา สิ่งที่เขาเห็นก็คือ ผู้หญิงคนนี้นะฮะ เดินหันหลังให้เขานะครับ แล้วมีเด็กสองคนจูงซ้ายขวาอยู่ สิ่งที่เห็นก็คือ หน้าของผู้หญิงคนนี้มันหมุนกลับฮะ หมุนกลับ แล้วก็ยิ้มให้ แล้วก็หมุนกลับคืนไปอย่างเดิม เดินผ่านประตูหายไป พี่ฝนตาค้างอยู่อย่างนั้น แล้วก็ทำอะไรไม่ถูก นิ่งอยู่ประมาณสัก 20-30 วิ พักเดียวโทรศัพท์ดังตืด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  พร้อมกับเสียงอาจารย์ยอดที่ยังเล่าเรื่องอยู่นะครับเสียงอาจารย์ยอดหยุด โทรศัพท์ดังพี่ฝนตื่นจากภวังค์นั้น มีสติแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองขยับได้ จับคว้าโทรศัพท์แล้วก็รับโทรศัพท์ปรากฏว่า เป็นเพื่อน ชื่อพี่แอนโทรมา พี่แอนพูดออกมาเป็นเสียงกระหืดกระหอบว่า ฝนไอ้ฝน เฮ้ยไอ้ที่เรามาเนี่ย มันมีเด็กด้วยเหรอวะ เมื่อกี้กูขึ้นมาบนห้องกูเห็นเด็กสองคนน่ะ มากับแม่เขาอ่ะ เป็นเด็กหัวจุกอ่ะอีกคนนึงสีแดงอีกคนนึงสีน้ำเงินนุ่งจุงกระเบนน่ะ หันมายิ้มให้กูมันมีเด็กด้วยเหรอฝน แต่ที่สำคัญน่ะ กูเห็นมันเข้าหายไปในห้องมึงอ่ะ พี่ฝน แทบจะวางโทรศัพท์อ่ะแล้วบอก อีแอนมึงเข้ามาห้องยัง บอกมาแล้วเนี่ยกูมาแล้วกูเห็นจะเลยเมื่อกี้เขาเดินเข้าหายไปในห้องมึง สักพักหนึ่งมึงอยู่ห้องอะไรบอกเบอร์พี่ฝนตัดสินใจหยิบโทรศัพท์หยิบกระเป๋าตังค์เปิดประตูวิ่งไปในห้อง คนชื่อแอนนะครับ วิ่งไปในห้องชื่อแอนแล้วก็ไปคุยกับแอน แอนบอก กูเห็นจริงๆ กูนั่งสักพักกูเดินขึ้นบันไดมานะครับ แล้วกูรู้สึกว่าแบบ เอ้ยเรามากันเนี่ยมันไม่มีเด็กนะแต่ถ้ามันมีเด็กสองคนว่ะกูเห็นตั้งแต่ตรงต้นไม้อะต้นก้ามปูอะไรสักอย่างเนี่ย โอ้โหเท่านั้นแหละพี่ฝนบอก โอ้ย กูเห็นตั้งแต่นั้นแล้ว ครับก็คุยกันเขาเข้าไปหากูก็เข้าไปเล่นกับกูบอกโคตรน่ากลัวเลยเนี่ยเล่าให้ฟังใหญ่ สองคนนอนจับมือกันอยู่ตรงนั้นนะฮะเพราะว่าแฟนของพี่แอนก็ยังไม่มาเหมือนกันนะครับต่างคนก็ยังไม่มานะครับ ก็ตัดสินใจโทรหาแฟนตัวเอง โทรหาพี่ชายพี่ชาย กลับมาห้องยังพี่ ฝนโดนผีหลอก ผีเผลออะไรฝนไม่มีหรอก โดยอาการนะกึ่มๆฮะนั่งกันภาษาผู้ชายโทรกันก็แซวกันเอ้ยแฟนโทรมาตามแล้วกลัวเมียเหรอมึงอะไรเงี้ยก็คุยคุยคุยกันไปนะครับ เอางี้นะพี่ พี่กลับมาเมื่อไหร่มาเรียกหนูนะหนูอยู่ห้องแอน นะครับก็นอนกันสองคนจับมือกันก็คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้กันไป นะครับ หลับไปทั้งคู่ ต่างคนแฟนของทั้งคู่เนี่ย นั่ง ทานกัน ครับ เช้ามาตื่นมา ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พี่ชายอะฮะที่เป็นแฟนของฝนกับ แฟนของแอนเนี่ย นะครับ ลงไปอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วก็ไปนอนอยู่บริเวณโซฟาตรงหน้าเคาน์เตอร์ นะครับ เอ้า ก็กลับมาที่ห้องก็ปรากฏว่าเอ้าพี่ชายไม่ขึ้นมานอนเหรออะไรเงี้ยแต่มีร่องรอยของการถอดเสื้อ เพราะว่าต่างคนต่างใส่ชุดนี่ ใส่ชุดไทยอ่ะนะครับ พี่ชายเนี่ยถอดเสื้อนี่ครับถอดอะไรถอดแสดงว่าเอ้าเข้ามาแล้วแล้วไปไหนทำไมไปแต่เช้าอะไรเงี้ย ก็รีบโทรศัพท์ไป พี่ชายรับโทรศัพท์บอกว่าฝนพี่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ เมื่อคืนพี่ขึ้นไปแล้ว ผีหลอก เป็นผีเด็ก2 คนกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขามาขอขนมกิน พี่อยู่ข้างล่างหน้าเคาน์เตอร์ฝนหลอกพี่ใช่เหรอพี่อย่างเงี้ย รีบลงไปนะครับรีบลงไป4 คน 5 คนรีบลงไปที่หน้าเคาน์เตอร์ ไปถามที่หน้าเคาน์เตอร์ว่า เนี่ยเจอมาแบบเนี้ยเจอเด็ก2 คนแล้วก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ที่หน้าเคาน์เตอร์พูดมาคำหนึ่ง ใช่ศาลนั้นหรือเปล่าพี่ พี่ลองเดินไปดูสิ เชื่อไหมว่าทั้ง 4-5 คนเดินรวมกลุ่มกันมา ปรากฏว่าเลยต้นก้ามปูไปเนี่ยนะครับซึ่งมันจะต้องเป็นคนที่นอนตึกด้านในอีกที่หนึ่งถึงจะเห็น มีศาลศาลหนึ่ง ตั้งรูปกุมาร นะครับเป็นรูปกุมารองค์เล็กๆอีกองค์หนึ่งสีน้ำเงินอีกองค์หนึ่งสีแดง นะครับแล้วด้านในนะมีไม้เก่าๆอันหนึ่ง แล้วก็มีผ้าสีผูกไม่รู้ว่าไม้อะไร นะครับแล้วก็มีรูปคล้ายๆว่ารูปปั้น เป็นผู้หญิง อยู่ตรงนั้น แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือพวงมาลัยหนาแน่นมาก มันเหมือนว่าคนเนี่ยจะรู้ว่า ตรงเนี้ยมีตรงนี้อยู่ แต่เนื่องด้วยว่ากรุ๊ปนี้เพิ่งมาไงแล้วก็ไม่รู้แล้วมาถึงนี่ก็ บ่ายๆเย็นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรต้องไหว้ต้องอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรเนี่ยแล้วตึกที่มันอยู่นะมันมีหลายตึกฮะ เข้าไปด้านในเนี่ยถึงจะเห็นถ้าใครไปอยู่ตึกด้านในจะต้องเดินผ่านศาลนี้แต่ถ้าเกิดอยู่ในตึกที่2เนี่ย จะไม่เดินผ่านนะครับก็จะถึงตึกก่อนแล้วก็เลี้ยวขึ้นเลยนะครับ แต่เนื่องด้วยวันนั้นนะฮะก็คิดไปเองนะ พี่ฝนก็บอกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการที่จัดธีม ชุดไทยในวันนั้นนะครับเหมือนว่าเขาก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่เขามาร่วมงานได้นะครับ นะเขาก็เลยพี่ฝนก็เลยบอกว่านี่แหละ ไอ้ที่ว่าผีไม่มีจริงผีไม่มีจริงเนี่ย30 กว่าปีที่ผ่านมาที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่เคยเจอผีเลย จนวันหนึ่งเนี่ย เหตุการณ์นี่แหละที่ทำให้เขาเชื่อว่า ผีมีจริง นะครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับชื่อเรื่องว่าธีมชุดไทยครับผม